เขตสุขภาพที่ สาม ภายใต้การนำของนายแพทย์สุขุมกาญจนพิมาย ผู้ตรวจราชการ นายแพทย์บุญชัยธีรการ สาธารณสุขนิเทศ และทีมงาน ประกอบด้วย ห้า จังหวัดได้แก่ นครสวรรค์ กำแพงเพชร พิจิตร อุทัยธานี และชัยนาท มีประชากรรวมทั้งสิ้น สาม ล้านคนเศษ ซึ่งเป็นเขตที่มีประชากรน้อยที่สุดใน สิบสอง เขตสุขภาพ โดยโครงสร้างประชากรกลุ่มผู้สูงอายุมีแนวโน้มสูงขึ้น อยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบสองจุดหนึ่งสี่ มีหน่วยบริการสาธารณสุขทุกระดับในเขตทั้งหมด หกร้อยสี่สิบเจ็ด แห่ง มีเตียงให้บริการผู้ป่วยทั้งหมด สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เตียง โดยมีโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์เป็นโรงพยาบาลศูนย์ บุคลากรสาธารณสุขทุกประเภทรวม สองหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบ คน เมื่อวิเคราะห์แยกตามสายงานพบว่ายังมีอัตรากำลังไม่ได้ตามกรอบที่ควรมี การพัฒนาศักยภาพของโรงพยาบาลภายในเขต พบว่า ซี เอ็ม ไอ ของโรงพยาบาลระดับ เอ เอส และ เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สาม เป็นไปตามเกณฑ์ แต่ภาพรวมในโรงพยาบาลระดับ เอ็ม สอง ทั้ง หก แห่ง มีค่า ซี เอ็ม ไอ เฉลี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดหกหนึ่ง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบาย Service Plan โดยมีการผ่าตัดไส้ติ่ง การผ่าตัดคลอดเพิ่มมากขึ้น รวมทั้งการนำแพทย์โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ออกไปผ่าตัดทำเส้นเลือดเพื่อล้างไตในโรงพยาบาลชุมชน และการวางแผนเปิด ไอ ซี ยู เพิ่ม ทำให้ ซี เอ็ม ไอ เฉลี่ยของ เอ็ม สอง เพิ่มขึ้นเป็น ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง ในไตรมาสที่ สอง ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และมีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง สำหรับสถานการณ์การเงิน ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พบว่ามีวิกฤตการเงินระดับ เจ็ด จำนวน สิบ แห่ง คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบ จึงมีการดำเนินงานร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เขต สาม ในรูปแบบคณะกรรมการ ห้าคูณห้า กำหนดยุทธศาสตร์ตัวชี้วัดตาม คิว โอ เอฟ เพิ่มศักยภาพการคัดกรองและการผ่าตัด Blinding Cataract การนำแพทย์โรงพยาบาลชัยนาทออกไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลสรรคบุรี จนไตรมาสที่ สอง ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เหลือโรงพยาบาลที่มีวิกฤตการเงินระดับ เจ็ด เพียง สาม แห่ง คิดเป็นร้อยละ ห้าจุดหกหก มีการดำเนินงานในหน่วยงานคุณธรรมสถานบริการของเขต สาม ครบทุกระดับ โดยมีการกำหนดอัตลักษณ์และการประเมินความสำเร็จของการดำเนินงาน โรงพยาบาลคุณธรรม ผ่านระดับ ห้า ร้อยละสอง ระดับ สี่ ร้อยละยี่สิบแปด และระดับ สาม ร้อยละเจ็ดสิบ สถานการณ์สุขภาพของประชากรพบปัญหาสุขภาพที่สำคัญอยู่ในกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ได้แก่ โรคมะเร็ง โรคหัวใจขาดเลือด หลอดเลือดสมอง เบาหวาน และไตวาย จากปัญหาสุขภาพได้นำมาจัดทำแผนยุทธศาสตร์ และวิสัยทัศน์ดังนี้ เขตสุขภาพที่สาม มีระบบสุขภาพที่ดี สังคมมีจิตสำนึกด้านสุขภาพ ประชาชนมีสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุข การดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์ เน้นที่สาขาหลักได้แก่ โรคหัวใจ โรคมะเร็ง อุบัติเหตุทารกแรกเกิด และกลุ่มโรคเรื้อรัง เอ็น ซี ดี ซี เค ดี และ Primary Care Cluster สาขาโรคหัวใจ อัตราตายจากโรคหัวใจขาดเลือด มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบ สิบเจ็ดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ลดลงเหลือ สิบสามจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทีมงานโรคหัวใจได้มีการขับเคลื่อนการดำเนินงานจนปัจจุบันผู้ป่วยได้รับยาละลายลิ่มเลือดถึงร้อยละ เจ็ดสิบเก้า เกินเกณฑ์ที่กำหนด รวมทั้งโรงพยาบาลกำแพงเพชรมีการผ่าตัดหัวใจแบบปิดในทารก และโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์มีการเปิดให้บริการสวนหัวใจ ซึ่งได้รับการร่วมมือจากโรงพยาบาลราชวิถี โรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลก และโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งมีเป้าหมายเปิดให้บริการผ่าตัดหัวใจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สาขาโรคมะเร็ง พบว่ามีการส่งต่อผู้ป่วยออกนอกเขตสูง ในกลุ่มมะเร็งปอดและมะเร็งปากมดลูก โดยมีแผนเปิดให้บริการรังสีรักษา ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากศูนย์มะเร็งลพบุรี และมีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเมื่อเปิดให้บริการรังสีรักษาแล้ว จะสามารถลดการส่งออกนอกเขตได้ประมาณปีละ เจ็ดร้อย ราย นอกจากนี้ยังมีการทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี กำหนดเป้าหมายการพัฒนาศักยภาพด้านมะเร็งทางโลหิตวิทยา ให้สามารถปลูกถ่ายไขกระดูกได้ สาขาอุบัติเหตุมีการดำเนินการตามมาตรการ Road Traffic Injury ดังนี้ หนึ่ง มาตรการองค์กร จัดอบรมพนักงานขับรถพยาบาลทุกคน ติดตั้งอุปกรณ์ปลอดภัยและ จี พี เอส ในรถพยาบาลครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการสวมหมวกนิรภัยในหน่วยงานสาธารณสุขทุกแห่ง สอง ดำเนินการด่านชุมชน สาม การกำหนดจุดเสี่ยงทั้งเขตสุขภาพจำนวน แปดสิบ จุด และการแก้ไขจุดเสี่ยงตามที่กำหนด ตัวอย่างเช่น บริเวณยูเทิร์นหน้าสำนักงานควบคุมโรคที่สาม มีพื้นผิวจราจรและมีรถจักรยานยนต์ขับย้อนศร แก้ไขโดยติดตั้งป้ายพร้อมสัญญาณไฟแจ้งเตือน และที่อำเภอเก้าเลี้ยว ถนนเป็นทางโค้ง เส้นแบ่งจราจรไม่ชัดเจน ไม่มีป้ายเตือน แก้ไขโดยการตีเส้นจราจรและทำป้ายเตือน สี่ การบูรณาการข้อมูลสามฐาน ผลการดำเนินงานในภาพรวมพบว่าช่วงเทศกาลปีใหม่และสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตลดลงเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำหรับการเกิดอุบัติเหตุของรถพยาบาลพบว่าไม่เกิดติดต่อกันแล้ว เก้าสิบสี่ วัน อัตราการเสียชีวิตการบาดเจ็บทางถนนมีแนวโน้มลดลงจาก สามสิบ ต่อแสนประชากร ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เหลือ สิบเก้าจุดเก้าห้า ต่อแสนประชากรในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นอกจากนี้มีการนำโปรแกรมไทยรีเฟอร์มาใช้ในการพัฒนาระบบส่งต่อทุกโรงพยาบาล และได้ข้อตกลงเรื่องการคิดค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยจากเขตสุขภาพที่สาม ตามอัตรากระทรวงสาธารณสุขจากการทำ เอ็ม โอ ยู กับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร สาขาโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง การดำเนินงาน เอ็น ซี ดี ด้วยกลยุทธ์ ซิมทรี ในภาพรวมของเขตส่งผลให้การคัดกรองการควบคุมโรคเบาหวาน และความดันโลหิตสูงผ่านเกณฑ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกโรงพยาบาล ได้รับรางวัลรองชนะเลิศในงาน เอ็น ซี ดี Forum สองพันสิบห้า จากนั้นมีการต่อยอดการพัฒนาโดยการทำ เอ็ม โอ ยู กับโรงพยาบาลรามาธิบดี มีโครงการวิจัยในเรื่องการพัฒนาทักษะการจัดการตนเองในผู้ป่วยเบาหวานในระดับเขต สำหรับโรคไตวาย ผลการดำเนินงานตามคลองขลุงโมเดล สามารถคัดกรองภาวะไตเสื่อมได้ แปดสิบสองจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ เป็นอันดับหนึ่งของประเทศ และมีการจัดตั้งศูนย์รับบริจาคอวัยวะครบทุกจังหวัด โดยมีการผ่าตัดนำอวัยวะออกจากผู้บริจาคแล้วสองราย ที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ทีมงานกำหนดเป้าหมายจะเปลี่ยนถ่ายไตให้ได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยมีโรงพยาบาลรามาธิบดีเป็นพี่เลี้ยง ภายใต้ยุทธศาสตร์ปฏิรูปสุขภาพไทย หนึ่งในสี่ด้าน ได้แก่ความเป็นเลิศด้านบริการ มีการจัดตั้ง Primary Care Cluster ซึ่งได้มีพื้นที่นำร่องดำเนินการ ระยะที่หนึ่ง ที่เครือข่ายบริการสุขภาพโรงพยาบาลกำแพงเพชร มีการแบ่งการบริหารจัดการเป็นหนึ่งคลัสเตอร์ ห้า โซน จัดทีมแพทย์เวชปฏิบัติครอบครัวและทีมสหวิชาชีพ ออกให้บริการทั้งในเชิงรับและเชิงรุก จัดคลินิกพิเศษต่างๆ เช่นคลินิกชะลอไตเสื่อม คลินิกผู้สูงอายุ พร้อมเป็นหน่วยให้คำปรึกษา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในเครือข่าย ระยะที่สอง ขยายพื้นที่ไปยังเครือข่ายบริการสุขภาพอีกสี่จังหวัด ด้านการป้องกันและควบคุมไข้เลือดออก จากต้นปี เขตสามมีอัตราการระบาดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ ได้มีการจัดรณรงค์และการจัดการหมู่บ้านเข้มแข็ง จนปัจจุบันการควบคุมการระบาดได้ปรับระดับมาเป็นอันดับแปดของประเทศ เขตสุขภาพที่สาม มีการพัฒนาตามนโยบาย คิว เอส ซี เพื่อระบบบริการสุขภาพทุกจังหวัด เข้าถึงได้ ครอบคลุม และเป็นธรรม ตามเป้าหมายของกระทรวงสาธารณสุข ประชาชนมีสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุข ระบบสุขภาพยั่งยืน